สวัสดียามบ่ายนะครับ วันนี้วันที่ 12 มีนาคม ในรอบ 8 เดือน ที่ได้ขึ้นมาเที่ยวบนเขานะครับ ชมสวนยางกันของใครน้อโล่ง สภาพอากาศตอนนี้ก็แห้งแล้งดีนะครับ แล้วก็ร้อน เวลาขณะนี้ก็ประมาณสักบ่ายโมงครึ่ง ประมาณบ่ายโมงครึ่ง เดินเที่ยวเขากัน ร้อนดี ปลูกด้วยความยากลำบากนะครับแปลงนี้ เห็นสภาพไหม เดินแล้วไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่ว่าสะพายน้ำเป้มาอีกประมาณสัก4 กิโล โอ้สะดุด โอ้โล่งมากเตียนสะอาดนะ โอ้เป็นไงบ้างสวัสดีครับ โหโล่งเตียนเลย
ตัวเล็กหลับ
ฮะเป็นเล็กหลับแปลงที่เห็นนี่กว่าจะได้นะครับ ปลูกด้วยความยากลำบากก็ใช้เวลาหลายปี ต้นมะพร้าว มะพร้าวไม่ค่อยจะได้ผลสักเท่าไหร่หรอก นั่นก็คืออีกแปลงนึงนะครับ สวนยางแปลงนึง นี่เป็นแหล่งน้ำของแปลงเจ้าของอีกเจ้าของหนึ่ง ดีนะไม่รถเข้ามา โอ้ มาถึงแล้วครับ คนงานทำทางเข้าสวน สวัสดีหนุ่มๆสวัสดีครับ ดูจอดู เอ้ามันต้องถ่ายตอนลำบากดิถ่ายเลยตอนสบายอ่ะ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย เสียโลดสักอย่าง
เรื่อยๆ